เฮ้ย สวัสดีทุกท่านครับทุกคน ผมนักพากย์หน้าใหม่ เสียงอาจจะไม่น่าฟังเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ผมก็จะพยายามเท่าที่ทำได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไปรับฟังกันเลย วันนี้ยกคลาสเรียนเลยไม่มีใครมาเรียนยางิเพื่อนข้างโต๊ะของผมพูดไว้แบบนั้น
นี่ดาเตะคุงไม่ลองแต่งหญิงหน่อยเหรอ
ฮะ ไม่ละทำไมต้องทำแบบนั้นด้วยล่ะ
ก็ฉันคิดว่านายน่าจะแต่งหญิงแล้วดูดีนี่นา ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่นะแค่ครั้งเดียวเอง
เดเดี๋ยวอะอะ นนี่ฉันเหรอ
อืม อย่างที่คิดเอาไว้เลย น่ารักมากเลยนะ นาเตะคุงน่ารักที่สุดเลย
อ่ะขขอบคุณ เออแต่ว่ายานางิเธอน่ารักกว่าคนอย่างฉันตั้งเยอะนะ
พูดอะไรของนายน่ะ หืม นายต่างหากคนที่น่ารักที่สุดในโลก ยังไม่ต้องสงสัยเลย นี่ หลังจากนี้ลองไปเดทกันหน่อย เป็นไง
แต่ว่า ฉันต้องทำเรื่องบ้าๆแบบนี้เพื่อเข้าใจยานางิที่เป็นผู้หญิงน่ารักที่สุดที่ฉันเคยพบแล้วล่ะ
ฉันอยากมีเพื่อนที่เป็นสาวรุ่นมานานแล้วล่ะ
ส่วนเรื่องนี้ผมมีแค่เท่านี้นะครับ ใครที่อยากให้ทำต่อกับเรื่องใหม่ๆก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ หรือกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ